ตัวอย่างที่2นะจงหาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนบริเวณที่ปิดล้อมด้วยกราฟ y เท่ากับ x กำลัง3และ y เท่ากับ x กำลัง2รอบแกน y หยุด stop ดูโจทย์เขียนไปก่อนเลยก็ได้นะ วาดรูปนะ x กำลัง3อยู่ข้างล่างนะไอ้ x กำลัง2เนี่ยอยู่ข้างบนคุณวาด x กำลัง2ไปก่อนนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่คือพาราโบลา y เท่ากับ x กำลัง2 x y ส่วน y เท่า x กำลัง3นี่มันจะขึ้นแบบแทนเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง ผมไล่มา ตึ๊บ ตึ๊บตัดที่นี่โหดูสมประกอบไหมเนี่ย ตัดให้มันเหมือนจะสมประกอบนิดนึง ตัดที่นี่ นี่คือ x กำลัง2 x กำลัง3กราฟมันจะมีความชันสูงมากเพราะว่ามันเร่งตัว y มันจะเร่งตัว y เยอะคุณไปดูกราฟในอินเทอร์เน็ตในอะไรก็ได้นะ นี่คือ y เท่ากับ x กำลัง3เนี่ย y เท่ากับ x กำลัง3หน้าตามันอยู่นี้นี่คือ x กำลัง3อยู่ข้างล่าง x กำลัง2อยู่ข้างบนตัวนี้เนี่ย x กำลัง3และถามว่ามันตัดกันที่ไหนเนี่ยพื้นที่เนี่ยผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้ เขาต้องการหมุนรอบแกน y รอบนี้ ผมสร้างเส้นขึ้นมาก่อนเลยนี่สร้างเส้นขึ้นมาก่อนเลยสร้างแถบขึ้นมา เนี่ยแถบผม เป็นงี้ พอคุณได้แถบมาเสร็จแล้วนะ ตัวนี้จะบอกอะไรแถบคุณตั้งฉากกับแกน x ความหมายคือเทียบ x แต่จำกัดเขตเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่หาจุดตัดก่อนผมหาจุดตัด เนี่ย y เท่ากับ x กำลัง3กับ y เท่ากับ x กำลัง2เนี่ยจับมาเท่ากัน x กำลัง3เท่ากับ x กำลัง2ย้ายมันลง 0 ดึง x กำลัง2ออกมา เป็นงี้ x ก็มีค่าเท่ากับ0กับ1ผมรู้แล้วมันตัดตรงเนี้ย0กับมันตัดตรงเนี้ย1เนี่ยเสร็จแล้ว x ส่วนค่า y อยากรู้ว่าเป็นอะไรเอาไปใส่ในไหนก็ได้เป็น1มันก็จะเป็น1เนี่ย1เหมือนกัน ทีนี้คุณรู้แล้วว่า จะจำกัดเขตตั้งแต่0ถึง1แล้วคุณเอารูปบนลบรูปล่างนะ แถบที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยขนานกับแกนหมุน นั่นคือคุณจะคิดแบบเปลือกทรงกระบอกหรือแบบเชล โอเค รัศมีการหมุนของคุณเห็นแล้วเนี่ยระยะที่ถึงเนี่ย x อ่ะผมหาปริมาตรแล้วนะ v เท่ากับ2พายอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง1 r รัศมีคือ x แล้วก็เอาลอกเปลือกทรงกระบอกเอาฟังก์ชันบนลบล่าง ฟังก์ชันบนกลับมาดูอีกทีหนึ่ง ฟังก์ชันบนผมบอกไปแล้วนี่คือ x กำลังสองฟังก์ชันล่างคือ x กำลังสามโอเคนะมานี่ ผมใส่เข้าไปดิ x กำลังสองลบ x กำลังสาม dx ตัวนี้ จากนั้น v เท่ากับ2พายอ่ะอินทิเกรต0ถึง1แจก x เข้าไป x กำลัง3ลบ x กำลัง4 dx เสร็จแล้วทำไงต่อ ก็แค่อินทิเกรตปกติละ x กำลัง3ก็เป็น x กำลัง4ส่วน4ลบ x กำลัง5ส่วน5จำกัดเขต0ถึง1ที่เหลือรายการต่อไปก็แค่เอา1กับ0เนี่ยไปใส่แล้วลบกันเอา1ไปใส่โอเคได้เอา0ไปใส่มัน0หมดอยู่แล้วล่ะขี้เกียจเขียน ผมแค่เอา1ไปใส่ก็จบแล้วมันจะเหลือแค่1ส่วน4ลบ1ส่วน5และฉะนั้นอ่ะ v เนี่ยเป็นลบก็ดิ เป็น2พายคูณกับอะไร5ลบ4ส่วนคอรนอ20นะเนี่ยคุณไปตัดเอา เหลือพายส่วน10หน่วยกำลัง3เสร็จแล้วข้อนี้